ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ทุกคน ในรูปภาพนั้นมีอะไร สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี่ก็พาน้องโปรดกับสมาร์ทมาค่ะ เพื่อที่จะมาหนีกันอีกแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมหนีกันยังทุกคน
พร้อมแล้ว
เออพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่า ตรงนี้มีอะไรเหมือนเจ้ารูปภาพนี้คืออะไร
แล้วหนูเห็นอีกอันนะคือตรงแอปเปิลอะ
ตรงแอปเปิลแอปเปิลทำไมอ่ะ
มันมีอะไรมีดาวดาวๆอะ
ดาวดาวเหรอ ใช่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  เอ๊ะ
แอปเปิล
ตรงนี้เหมือนมี quote บอกนะน้องโปรด ก็คือคุณแว่นตารักแอปเปิลมันทำให้คุณเลื้อยง่วงนอน <laughs> ใครใครรักแอปเปิลแล้วง่วงนอนฮะ ทุกคน เอ๊ะ มันมีอะไรอีกไหมอุ้ย เหมือนเรา อุ้ยนี่ไงเราเอาแอปเปิลมาให้เขา กดกดที่ตัวเขาเลยทุกคน ทุกคนกดยัง เอ๊ะ
หนูกดแล้ว
กดแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ
เขาหลับ
เขาหลับเลยเหรอ เดี๋ยวเราลองออกทางประตูได้ไหม เอ๊ะ เราออกไม่ได้อะทุกคน
จะไปทางไหนล่ะ
เอ๊ะ อย่าบอกว่าเราจะแพ้ตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ
หนูเจอ
เจออะไร
ห้าม
ไม่ใช่ อันนี้เป็นปุ่มไอ้นี่ไม่ใช่ลูก อืม เฮ้ย ตามแถวนี้มีอะไรอีกไหมเนี่ย แต่เราให้แอปเปิลไปแล้วเขาก็หลับใช่ไหม แล้วถ้าเรากระโดดอ่ะ เขาก็ไม่อะไรเลยเหรอ เราลองกดที่ตัวเขา กดที่หน้าเขา เรากดทุกที่เราทุกคน
เดี๋ยวหนูจะเจอท่อระบายอากาศ
ไหนอ๋อใช่ไง <laughs> น้องโปรดนี่ไงท่อระบายอากาศ สมาร์ทเห็น เราต้องออกทางนี้
ตาโคตรดีมากเลย
สมาร์ทตาดีมากเลย ไปกันดีกว่าทุกคน
รอด้วย
หนู
อุ้ยในห้องน่ากลัวมากเลยดูดิ
ไม่มีบันไดอีก
ใจสมาร์ทเราไปกันดีกว่า เราต้องหนีออกนะ อึ๊บ
โอ้ย
เอ๊ะ ห้องนี้คือห้องอะไรเหมือนห้องเก็บของเลยอะทุกคน ประตูไปได้ไหม ไม่ได้หรอ
และฝั่งนั้นล่ะ
เอ๊ะ ตรงนี้ก็แคบนะ
หาของเหรอ
เอ๊ะนู่นไงข้างบนมีลูกศรทุกคน เหมือนเราต้องปีนนี่ปีนบันไดขึ้นไป เอ้า ฉันตก
เอาหนูว่าไม่ตก
โอเค แล้วเราก็ค่อยๆเดินไปนะ ชืบขอซูมหน่อย โอ้ย ซูมใกล้เกินไปไหมเนี่ย
อ้าว
กระโดดอึ๊บ
หนูตก
อึ๊บ
เฮ้ย
กระโดดไปเลยเย้ตรงนี้มีท่อระบายนะทุกคนตามมาเร็ว
หนูกำลังไปไม่ได้เลย
หนูกำลังไปไม่ได้เร็วๆไปกันสมาร์ท อ๋อเรา save แล้ว เหมือนเราต้องเดินไอ้ตรงนี้ไปนะ ใช่ไหมเพราะมีลูกศรด้วยทุกคนไปกันก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามไป ฮึบ ไปกันดีกว่าทุกคน ชึบชึบชึบระวังตกนะ
อ่ะเจออีกแล้ว
เจออะไรครับ
นี่แหละ
เอ๊ะแม่ยังมองไม่เห็นเลย โห เอ๊ะไปอ๋อเจอท่อ ไปกันต่อเลย
ไม่มีที่เซฟ
อุ้ย อุ้ยเนี่ยไปลงไปอุ้ยน้ำสีเขียวอีเลย
เนี่ยเหรอ
ระวังนะทุกคนข้ากระโดดไปนี่ตาย อะไรอะ
เอา
สมาร์ทตายเหรอไม่เป็นไรนะสมาร์ทกระโดดมาเร็ว ชึบ เย้ในที่สุดเราก็ผ่านกันแล้ว ว้าวจุด save ว้ายเจอเลเซอร์อีกแล้วทุกคน เราต้องกระโดดข้ามเลเซอร์กันนะ
อีกตัวอีกมีอีก
สมาร์ทใจเย็นๆสิครับอ๋อ อุ๊ย เรา save แล้วนะ เหมือนเขาอยู่ในนี้เลย
น่ากลัว
อุ๊ย เราหนีกันดีกว่าทุกคนตรงนี้เหมือนไม้จะเป็นไม้หักนะ เห็นไหม อู้โอ้โหเราต้องเดินขึ้นข้างบนเลยโอ้กระโดดตรงนี้อีกเหรอเนี่ย มันยากอยู่นะ เฮ้ยมีกล้องวงจรปิดด้วย เอ๊ะทำไมตรงนี้มันมืดๆอ่ะน่ากลัวจังเลย
จริงเหรอ
<laughs> จริงเหมือนจะตกลงไปเลยอ๋อตกลงมาจริงแล้ว
เอ๊ะขาหัก
อุ้ยดูสิทุกคนดูข้างบน คอยาวเบื่อเลยแล้วเราต้องทำไงอ่ะ แอปเปิลเหรอ
แอปเปิ้ล
อะไรเนี่ยฉันโกหกแอปเปิลไม่ได้ทำให้ฉันหลับ คุณพร้อมที่จะไปโรงเรียนของคุณ วิกเกิลหรือหากสุ่มลับ ที่จะนำคุณไปที่นั่นคืออะไรอ่ะ ทุกคนหยิบแอปเปิลไม่ได้
ลงทำอะไรอ่ะ
ปุ่มลับเหรอหาปุ่มลับอ๋อปุ่มลับที่จะพาคุณไปที่นั่นทุกคนเราต้องหาปุ่มลับกันแล้ว
หนูเจอ หนูเจอลูกศร
เจอลูกศรใช่ใช่ใช่มันต้องอยู่ในนี้แน่เลยข้างหลังเปล่านี่ไงปุ่ม กดเร็ว
ก็รวม
กดแล้ว กดแล้วไปไหนต่อล่ะทุกคน
ทำยังไงต่อล่ะ
นี่ไง ตรงนี้ใช่ไหมไอ้แดงๆเนี่ย นี่ไงเปิดแล้วช่องเปิดแล้วลงไป
โอ้โหอันตรายมากเลย
โอ้ยดีนะเราไม่ขาหักกันก่อน
สถานที่ใหญ่ดีจริงๆเลย
โอ้
เฮ้ย ตรงนี้เป็นไม้บรรทัด
แล้วก็แอปเปิล
ไหนแอปเปิลล่ะ
แอปเปิลยักษ์
ไหนแอปเปิลยักษ์ว้าวแอปเปิลยักษ์
เก้าอี้ยักษ์
เก้าอี้ยักษ์
วู้
บ้านยักษ์ด้วย
ใหญ่ได้เบิ่มเบิ่มเลย
อะไรยักษ์
ไหนบ้านยักษ์
เอาบ้านยักษ์บ้าอ้ายตกเอ้าตกแล้วไม่ตายอ่ะแต่ก็ไปต่อไม่ได้ก็ต้องตายอ่ะทุกคน
ถ้าโปตาย
หนูอยากทางนี้แล้ว
ตามน้องโปรดไปเลยตามน้องโปรดไป สมาร์ทตามน้องโปรดไป
แอปเปิ้ลลูกใหญ่เบิ่มเบิ่ม
อุ้ย ทุกคนพี่เห็นเหมือนไอ้เจ้าวิงเกิลอยู่ข้างหน้า
ไหนอ่ะ
ไหนเหรอ
ข้างหน้าเราเราต้องไปข้างหน้านะเราถึงจะเห็น
โอ้หนูเจอเพื่อน
ว้าว
เจอเพื่อนแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ยทำไมหนังสือมันเยอะแท้ล่ะ
โอ้สงสัยเขาต้องฉลาดแน่ๆ
โอ้ มีสีด้วยโอ้ต้องกระโดดทางนี้เหรอ
อืมหนึ่งสองสาม
กลัวจังเลยโอ้ได้ save ด้วย
save เร็ว
อึ๊บโอเคทุกคน
มันเหมือนอันนี้คืออะไรสีเหรอ
ใช่สีนั่นไงเห็นไหมเห็นหนวดเขาไหม
ต้องห้ามโดน
เขาเหมือนเป็นปลาหมึกคอยาวเลยทุกคน
ต้องห้ามโดนนวดเขาแน่เลย
ใช่แล้ว
เริ่ม
ถ้าเราโดนหนวดเราอาจจะตายเลยก็ได้
ตรงนี้มีที่ save ไหมโอ้โหไม่มี
ไม่มีที่ save สิเราต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ทุกคน
ไว้ไม่ตาย
โอ้ยทำไมมันยากแท้ล่ะ เราจะตายก่อนไหมเนี่ย อุ้ยไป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  อุ้ย
เอ้าทำไมหนูโดนหมึกแล้วอ่ะทำไมหนูไม่ตาย
อุ้ย โอ๊บอุ้ย
ต้องกะจังหวะให้มันถูกนะ
เออ
เกือบเออ
แต่โดน
ตายได้ไงอ่ะ
โอ๊บโอ้ย
อ๋อพวกเราทำขยะ
ใช่ที่ไหนเรามันมีเส้นอยู่น้องโปรดไอ้มืดๆเนี่ย
ต้อง
อ้าวแม่ก็ตายตรงนั้นเหมือนกันอ๋อตรงนั้นตรงนั้นคือห้ามโดนน้องโปรดเราต้องเหยียบไอ้สีสีห้ามเหยียบไอ้ตรงมืดๆเราต้องเหยียบไอ้ตรงสว่างโอเคค่ะเดี๋ยวเราขอข้ามไปตอนนั้นเลยนะคะทุกคน
หนูเหยียบไปแล้ว
เย้เราผ่านเจ้าหมึกมาแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่สมาร์ทคนเดียวนะคะเดี๋ยวเรารอ
หนูอยาก
สมาร์ทกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
อยากโดนหมึกอะ
น้องโปรดเรายังไม่ได้ save กันนะ
ไม่มีที่ซื้อมันแต่หนูโดน
ปุ่ม save อาจจะอยู่ตามแถวนี้ก็ได้นี่ไงปุ่ม save อยู่ตรงนี้น้องโปรด
ไกลเลย
ทุกคนตอนนี้สมาร์ทมาแล้วค่ะเร็วสมาร์ทมา save เร็ว
ยากมากเลย
โอ้ยโอ้โหข้างหน้าเหมือนเป็นกรรไกรอะกรรไกรยักษ์ทุกคนระวังกรรไกรหนีบนะ
โอ้ไม่เจ้าสวยกล้วย
วิ
เฮ้ยทุกคนวิ่งไปเลยกรรไกรมันช้ามากเลยนะ วิ่ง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 
ทำไมด่านนี้ง่ายจังเลย
โอ้ยสมาร์ทบอกด่านนี้ง่ายนะคะทุกคน
โอ้ยลูกกระดงตัว
เอ้ยเร็ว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 โอ้ยหนังสือยักษ์
หนูวิ่งตามปกติหนูไม่ตายด้วย
ว้าว โอ้ยทุกคนดูสิ
วิ่
คือมันมันใหญ่มากเลยอะเหมือนเป็นที่เด็กเล่นน่ะ
กะเล่นดีๆนะ
น้ำสอบเป็นน้ำ
ว้าว save ทุกคน save ก่อนสิ
นี่มันยางลบยักษ์
ทุกคนไม่ save กันหรอ
ลืม save
ได้รับในขณะนี้ได้รับเกมค้นหาสามภาพแล้ววางบนเคาน์เตอร์เหมือนเราต้องค้นหาภาพสามภาพหรอแล้ววางบนเคาน์เตอร์นี่มีลูกศรด้วยทุกคน
อืม
ว้าวเจอสามเหลี่ยมแล้ว
ต้องขึ้นไปข้างบน
สมาร์ทมาตรงนี้ก่อนสิ ตรงนี้มีมีหนึ่งอัน
ดูมันจะเจอลูกศรอ่ะตรงไหนอ่ะ
ลงมาก่อนลงมาตรงที่จุดเกิดอะ
กำลังเดินไปอยู่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้มี
อ๋อ
เข้าไปเลย เหมือนเราต้องมาวางวางตรงไหนอะทุกคน เอะ
หนูเจ๊อสามเหลี่ยมเอ้ยหนูเจอ
อุ๊ยเจอลูกศรอีกแล้วตรงนี้
เจอสามเหลี่ยม
ใช่พี่เก็บสามเหลี่ยมมาแล้ว
โอเค
นั่นไงเคาน์เตอร์เจอเคาน์เตอร์แล้ว
หนูเจอ
โอเคค่ะตอนนี้ได้สี่เหลี่ยมแล้วนะคะ
หนูเจอตรงเนี้ย เจอแล้ว
เอ๊ะ เจอแล้ว
ตรงนี้
ตรงนี้โอ้
เก็บเก็บ square
ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนอ่ะ
น่าเจอ square อะไร
เหลืออีกอันหนึ่งอ่ะคืออะไรล่ะทุกคน
อย่าลืมเก็บคำว่า square ด้วย
เราต้องขึ้นไปตรงไหนอ่ะ
อืม
อ้าวก็ตาย
<laughs> มันต้องมีทางขึ้นที่ดีกว่านี้สิทุกคนโหต้นไม้ก็ปีนไม่ได้อ่ะ
อ๋อไม่ใช่สะพานข้าม
อ้าวตายอีกแล้ว
หนูเห็นสะพานข้าม
ใช่
ใช่ เพิ่งมาหนูเลย
เราต้องไปทางไหนอ่ะ
มีทาง
มีสะพานข้ามปกติอยู่แล้วอ่ะ
ทำไมพวกเราไม่เห็นอ่ะ
ได้ไหม นิโป้
<laughs>
เพิ่งมารู้กันว่ามีบันไดข้าม
พี่ยังไม่รู้เลย
ก็ยังไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอก คนเราก็ต้องใช้ความสังเกต
อุ้ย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 
เจอไหมครับเจอลูกศรโอ้โห นี่เราต้องขึ้นไปข้างบนหรือเนี่ย
ใช่ใช่
ฝากเก็บเผื่อไม่ได้หรอ
ดูดิโคตรยากโคตรเยอะ
โอ้ทางขึ้นเพียบเลย
ใช่บันไดเยอะมากเลย
อีกไก่
ดีนะบันไดกระโดดง่ายอะทุกคน
ว้าวมีด่านยากๆด้วย
นี่เราต้องไปทางไหนเนี่ย
หนูเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอเราต้องไปทางสายลุงใช่ไหม โอ้
แม่กระโดดไปเลย
กระโดดเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อไม่เป็นไร
หนูจะ
เยี่ยมเจอวงกลมแล้ว
โอ้โหเจ้าวงกลมมาอยู่บนนี้เลยเหรอ
ทำไม
มันยากมากเลยนะ
กระโดดลง
ไปเราไปวางกันเลยดีกว่า
ตืดอ้าวไอ้นั้นมันเปิดถ้างั้นตัวนั้นมันก็ออกมาได้สิ
อุ๊ย เจ้าวิงเกิล เราจะทำไงอ่ะเราต้องขึ้นไปทางนี้ใช่แล้ว กระโดดขึ้นไปเลย
เงี้ยว พวกเราต้องต่อสู้กับวิกเกิลเหรอ
เออไม่รู้เลยอ่ะ
ดูสิ
นี่มันด่าน
อุ้ย
obby
หน้าตาเขาน่ากลัวมากเลย
ตรวจสอบ
โอเคค่ะทุกคนไปกันเลยอ่า save แล้ว เอ๊ะตอนนี้เรากำลังเวลาเรียนคุณมีคำถามห้าข้อตอบด้วยคำเดียวหรือตัวเลขเพียง ตัวเลขเดียวคุณจะได้รับโอกาสสามครั้งดำเนินการ สามบวกสี่ได้เท่าไหร่ทุกคน
เจ็ด
โอเคถูกต้อง สิบลบแปดละทุกคน
สอง
อ่า ทุกคนเก่งมากเลยเด็กๆไปโรงเรียนที่ไหนอ้าวเราไปโรงเรียนที่ไหน
โรงเรียนน่ะ
อ่า <laughs> ใช่เราต้องไปโรงเรียนที่โรงเรียนสิ
โลก
มนุษย์
โลก
โลกคนไหนอยู่บนโลก
โลก
ก็โลกไง
<laughs>
จะ กลายเป็นอะไรเมื่อ
เอ้า
เด็กๆจะกลายเป็นอะไร
พวกเขาโตขึ้น
เมื่อพวกเขาโตขึ้น
ต้องกลายเป็นผู้ใหญ่ไง
พระเจ้าพระเจ้ามีด้วย
ต้องเสียไป
<laughs>
ยินดีด้วยคุณคุณได้โอ้
อีกอันหนึ่งอ่ะ
ยินดีด้วยคุณได้สำเร็จการศึกษาแล้ว
เย้ ต้องทำยังไงต่ออ่ะ
เฮ้ย เราต้องทำยังไงล่ะทุกคน ทางขึ้นเหรอ
ทางขึ้นเหรอ
โอ้ทั้งนี้เปล่า
เออไม่ใช่
อุ๊ยเออใช่เราต้องลงรูอีกแล้วเหรอไป ทุกคน
โอ้เปลี่ยนแมปเหรอ
ว้าวนี่มันด่านนาฬิกา
ว้าว ทุกคนมันมันยากมากเลยนะเราจะรอดกันไหมเนี่ย
รอดแน่
โอ้ยช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยไม่มีใครช่วยใครหรอก
เออ
เรายังทำตัวเองกันไม่รอดเลยอะเนี่ย เอ้ย
อันนี้ผมเล่นออบบี้เก่ง
นี่ระดับง่ายเลยเนี่ยทำไมมันยากแท้ล่ะทุกคน
ก็ไม่รู้
เออ
อ้าว
เฮ้ยโอ้โหทุกคนมันยากมากเลยนะเออดูดิ มี มีกระดาษลอยด้วย
มันได้
เอาอะไรกันล่ะสองคน
มันยากไปหน่อย
ตาย
มันยากไปหน่อยเหรอมันไม่ยากหน่อยนะมันยากเยอะเลยนะทุกคน
มันคือแผ่นรอง
อุ้ยตรงนี้มีปุ่ม save ด้วยเนี่ย
อ้าวเห็นแล้ว
ดีมากเลย โอ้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 ยอะไรเนี่ย
เริ่มต้นใหม่
เออทำไม
กระโดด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 
เอา
กระโดดโอ้ยกระโดดเฮ้ยโอ้ย โอ้ย เหมือนวิ่งอยู่กับที่อ่ะ เอ๊บโอ้โหผ่านมาแล้ว ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย มีลูกศรไปอีกแล้ว
ตัวก่อน
ว้าว โอ้โห ทุกคนมันยากมากเลยอะเนี่ยเราต้องขึ้นไปทางไหนอะขึ้นไปทางหลังคาตรงนั้นนะคะ ขึ้นไปกันเลยดีกว่าอ้ายอุ้ยอุ้ยเรารอดมาได้ไงอะ ถือว่าฟุกเลยนะคะทุกคน ความเป็นจริงไม่น่ารอดได้นะอ่ะทุกคนมีอะไรจะบอกเราเจอหนวดปลาหมึกอีกแล้วนะ
จริงเหรอ
<laughs> เราเจอด่านนี้อีกแล้วอะทุกคน
เดี๋ยวหนูไปหาแม่นะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะรอสมาร์ทกับ น้องโปรดก่อนนะคะ เรามาเจอไอ้หนวดปลาหมึกอีกแล้วทุกคนไปงานนี้เราวิ่งกันเลยดีกว่า วิ่ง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 กระโดดชุบ อ่าอุ้ยเสียงน่ากลัวมากเลย โอ้ยกระโดด
ระวังโคตร
ฉันไม่
ไป
ฉันเห็นมัน
ไป
ไม่โดนไม่เป็นไร
ไป
ไม่โปรดพระเจ้า
โอเคค่ะทุกคนเร็วเร็วเร็วเราจะผ่านกันแล้ว
เกือบแล้ว
เราจะผ่านกันแล้ว เย้ save เร็วทุกคนมา save กัน
นิดเดียว
โอ๊ย
เอาน้องปอน
บอกแล้วพ่อต้องโดน มาแล้ว
ฉันไม่ได้โดนฉันโดนน้ำพิษ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรารอน้องโปรดแป๊บหนึ่งนะคะเราเดินไปไม่ได้นะอ้าว แล้วเราจะไปกดปุ่มทำไม
เข้าเป็นปกติเลยก็ได้นี่ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ปุ่มกระโดดมันหยุดไม่หยุด
อุ้ย ทุกคน
มันไม่หยุดเลย
ทุกคนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะมาแล้ว เจ้าวิงเกิลมาแล้วโอ้ยอย่านะอย่าเราต้องยิงโอ้ย
ยิงอะไรอ่ะ
แล้วเราจะยิงเขาได้ไงดูสิ
พวกเราพวกเราต้องรอให้มือเขาลงมาแล้วพวกเราต้องยิงแอะตาย
เราอุ้ยอุ้ยแม่ก็จะตายแล้วเหมือนกัน
ก็จะตายแล้วเหมือนกัน มันทำยังไงล่ะ
ก็ยิงยิงสิตอนนี้พี่ยิงที่คอเขาอยู่ยิงยิงยิงเราต้องยิงโอ้ยดูดิดูโอ้ยโอ้ยชนะแล้วชนะแล้ว ชนะแล้วทุกคน
อ้าว คุณแว่น
คุณเวน
เอาปืนจากไหนอ่ะ
เธอตาย
เย้โอ้ยดูสิเวลาเราชนะมีท่าเต้นด้วยเหรอทุกคนเท่มากเลยนะดูสิ
เอาปืนจากไหนกันนะ
เวลาเราเกิดมาก็ได้ปืนเลยนะสมาร์ท
เกิดมา
ว้าว เดี๋ยวเรารอน้องโปรดกับสมาร์ทกันดีกว่าค่ะว่าจะชนะ
หนูยังไม่ได้ปืนเลย
วิงเกิลไปได้หรือเปล่า
ฮะ
สมาร์ทลองกระโดดน้ำตายแล้วใหม่สิครับ
เอารอมันฆ่าหนูก่อน
ทุกคนคะตอนนี้นะคะสมาร์ทก็เกิดปัญหาคือ คือเกม bug ค่ะเราก็เลยต้องเหลือกันน้องโปรดสองคนนะคะน้องโปรดเราไปกันต่อเลยดีกว่าชัยชนะอยู่แค่ข้างหน้านี่เอง ไปเลยกดไป โอ้ยอ่ะนึกว่าจะขึ้นบนที่แท้ลงไปข้างล่างนี่เอง ข้างล่างจะคืออะไรนะ เอ๊ะ เราเจอโจทย์คำถามอีกแล้วเหรอ เจอกันครั้งต่อไป
เจอกันครั้งต่อไปคุณแว่น
นี่น้องโปรดลูกศรอยู่ตรงนี้ เอ๊ะโอ้ยเราต้องขึ้นข้างบนตรงนี้อีกแล้ว เราต้องปีนตั้งแต่ต้นยันจบเลยหรือเนี่ย แต่เกมเนี้ยดีมากเลยนะมีลูกศรนะ ใช่ไหมน้องโปรดถ้าไม่มีลูกศรเราแย่มากเลยนะ อ๊บ อ๊บอุ้ย ทุกคนอีกนิดเดียวนะ เราเหมือนจะชนะแล้วใช่ไหมน้องโปรด
มีคนตามมาเสื้อสีชมพู
ใครอ่ะ
แล้วเขาก็หายไปแล้ว
อ๋อ คืออะไรอ่ะ อ้าวชนะแล้วเหรอ นี่เราชนะแล้วเหรอ ทุกคนเราชนะแล้วเป็นไงบ้างคะน้องโปรดยากไหมคะ
ไม่อะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมน่าเสียดายนะคะสมาร์ทเกิดการบั๊กนะคะที่แบบว่าปืนไม่มานะคะอีกนิดเดียวก็จะชนะแล้วด้วย แล้วเช่นเคยค่ะทุกคนใครที่อยากเล่นเกมนี้ค่ะใต้คลิปพี่นะคะมีลิงก์เกมนี้เราสามารถคลิกเล่นได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พี่ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน